เพิ่งมาถึงบ้านครับ มาจากสระแก้วมาให้ข้าวหมาครับเลยแวะมาบ้าน ที่นี่ตอนนี้ก็ มีปะทะปะปายนะครับไม่ค่อยเยอะครับน่าจะไป ข้างหน้าแนวนู้นหมดแล้วครับเพราะว่า มีข้างหลังก็ไม่ไม่กี่คันแล้วครับ เพราะว่าเขายึดของแผงได้เขาก็น่าจะเถิบปืนขึ้นไปอีกนะครับน่าจะไม่อยู่ที่เดิมแล้วครับเพราะว่าเสียงปืนปะทะกันอยู่ข้างหน้ากันหมดแล้วครับ เขตใกล้ๆคลองแผงนะครับ เพราะว่าตอนผมเติมน้ำมันมันก็มียิงบ้างนะครับอยู่ทางในหมู่บ้านฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้ ก็น่าจะเคลื่อนย้ายกำลังขึ้นไป น่าจะใกล้ น่าจะใกล้สำเร็จแล้วครับแถวนี้ เพราะว่าเสียงปืนไม่ค่อยดังแล้วครับเพราะว่าถามคนที่นี่เมื่อคืนก็ไม่ได้มีการปะทะกันนะครับ เพิ่งมามีตอนเช้านี่นะครับ เมื่อคืนเงียบทั้งคืนครับเพิ่งตอนเช้านี่เพิ่งมามีปะทะรอบเช้านี่ครับตอนเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยครับที่เพิ่งเริ่มยิงกันใหม่นี่ครับ ก็น่าจะ อยู่ข้างหน้าครับ แต่ก็ได้ยินเสียงปืนเป็นระยะระยะนะครับแต่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเหมือนวันที่แปดที่เก้านะครับ สองวันนั้นหนักแต่วันนี้ เนี่ยตอนเช้าก็ได้ยินเสียงหุ่มหุ่มหุ่มอยู่ทางนู้นนะครับ เสียงอยู่ไกลๆนู่นนะครับทางนู้นนะครับ
โอ้ปวดเนี่ย
นี่ครับพนักงานเติมน้ำมันคนใหม่โน่ครับเสียงโอ้โหสนั่นหวั่นไหวครับสุดยอดมาก
ปวดเนี่ย พี่มอง
ต้องมองหรอกพี่ผมคนไทย
ปวดเนี่ย
ขับรถมายังสงสัยผมอยู่เลยเติมน้ำมันกัน เหมือนเสียงลูกปืนตกข้างในตอชดเลยครับเบิ้งเบิ้ง ตู้ครับเสียงยิงมา โอ้โห โอ้โห เสียงรัวปืนเล็กสนั่นเลยครับ ตอนนี้ยังยึดได้ไม่หมดนะครับบ้านคลองแผงครับ นู่นครับเสียง อืมเสียงครับ